อะไรนะครับ ผลไม้ที่ผมชอบกิน อ๋อ แตงโมครับ มันเป็นอะไรที่แบบดีต่อใจที่สุดเลยแตงโมเนี่ย มันช่วยคลายร้อนครับ แล้วเวลาที่เรากินแตงโมเนี่ยมันก็ชื่นใจดีต่อใจ อ๋อ ก็ชอบกินจริงๆครับ ส่วนวิธีเลือกแตงโมเหรอครับ เราก็ต้องทำประมาณนี้ครับ แบบเคาะๆดู อุ๊ย นี่แบบคลายร้อนได้ดีกับแตงโมซะอีก ที่สุดสุดๆน่ะ แตงโมจากลั่วหยาง ค่อนข้างรสชาติดีครับ พี่จ้านพูดอะไรผมเขินนะ พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย หยุดพูดเลยผมอายนะ จะเขินทำไม พี่พูดถึงแตงไม่ใช่ตี ตกลงพี่จ้านหมายถึงแตงเหรอ ผมอุตส่าห์ดีใจ คิดว่าหมายถึงผม เลือกมาเลย จะเลือกตีหรือว่าจะเลือกแตง โอ้ยตีใจเย็นๆตีใจเย็นๆ ถ้าไม่เลือกตีก็ออกไปนอนนอกบ้านได้เลย ใจเย็นๆตีใจเย็นๆ ยังไงพี่ก็เลือกตีอยู่แล้วแหละ